สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจุฑาภรณ์ พรหมเพชร รหัสนักศึกษา หกสามหนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ศูนย์หกสี่ วันนี้มานำเสนอวิจัยเรื่อง การศึกษาความหลากหลายและความชุกชุมของดาวทะเล ระหว่างพื้นที่บริเวณน้ำขึ้นสูงสุด และบริเวณน้ำลงต่ำสุดค่ะ บทนำ ดาวทะเลเป็นสัตว์ทะเลไม่มีกระดูกสันหลัง ลักษณะทั่วไปมีลำตัวแยกเป็นห้าเฉกคล้ายรูปดาว เรียกว่าแขน ส่วนกลางมีลักษณะเป็นจานกลมด้านหลังที่อยู่ในชั้น มีตุ่มหินปูนขนาดเล็กกระจายอยู่ทั่วไป ดาวทะเลมีบทบาทสำคัญในการควบคุมประชากรพืชและสัตว์ทะเลในระบบนิเวศค่ะ คำถามวิจัย ความหลากหลายและความชุกชุมของดาวทะเลที่พบทั้งสองพื้นที่แตกต่างกันหรือไม่อย่างไร จุดประสงค์ของการศึกษา เพื่อศึกษาความหลากหลายและความชุกชุมของดาวทะเลบริเวณน้ำขึ้นสูงสุดและน้ำลงต่ำสุดค่ะ วิธีการศึกษา พื้นที่การศึกษา กำหนดพื้นที่ศึกษาความหลากหลายและความชุกชุมของดาวทะเลบริเวณเขตน้ำขึ้นสูงสุดและเขตน้ำลงต่ำสุด ณ เกาะมุก อำเภอกันตัง จังหวัดตรังค่ะ วิธีการศึกษาและการเก็บข้อมูล การศึกษาในครั้งนี้จะแบ่งพื้นที่ออกเป็นสองลายซันทริก โดยลายซันทริกที่หนึ่งอยู่บริเวณเขตน้ำขึ้นสูงสุด และลายซันทริกที่สองอยู่บริเวณเขตน้ำลงต่ำสุด ทั้งสองลายซันทริกมีความยาว หนึ่งร้อย เมตร โดยจะวางควอเรตขนาด ห้าสิบคูณห้าสิบ เซนติเมตร ในทุกๆ ห้า เมตรค่ะ ความหลากหลายของดาวทะเลนะคะ โดยใช้ความหลากหลายมากชนิด ความสม่ำเสมอ และดัชนีความหลากหลาย ในการหาความหลากหลายของดาวทะเลจะใช้ Simpson Index ค่ะ ความชุกชุมของดาวทะเลนะคะ วิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้ความชุกชุมสัมพัทธ์ของสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดค่ะ ผลการศึกษา ตารางข้อมูลดิบสองพื้นที่ พื้นที่ที่หนึ่งคือพื้นที่บริเวณน้ำขึ้นสูงสุด และพื้นที่ที่สองคือบริเวณน้ำลงต่ำสุดค่ะ ผลการศึกษานะคะ จากการวิเคราะห์ข้อมูลได้กราฟดังนี้ค่ะ ก็คือความหลากหลายและความชุกชุมของดาวทะเลนะคะ ทั้งสองพื้นที่มีทั้งหมดสองชนิดก็คือ สีส้มนะคะจะเป็นดาวทรายและสีน้ำเงินจะเป็นดาวหนามค่ะ จะพบดาวทรายและดาวหนามทั้งสองชนิดในบริเวณเขตน้ำลงต่ำสุดค่ะ มากกว่าบริเวณน้ำขึ้นสูงสุดค่ะ ขอบคุณค่ะ